วีออสปี 2016 ขายแค่ 200,000 กว่าบาท เสี่ยยะจัดให้ครับพี่น้อง มาครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ มามื้อนี้อัปเดตรถเก๋งแน่รีวิวแต่กระบะสิ่งหลายรถเก๋งบ่ได้รีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง FC เลยบ่ฮู้ว่ามีรถเก๋งขายอยู่แม่นบ่มีขายอยู่แล้วขายราคาย่อมเยาบ่ได้ขายแพงครับ ราคาขายครับ 319,000 บาท เอาส่วนลดไปอีก 20,000 บาท เหลือ 299,000 ผ่อน 5,000 ตลอดสัญญา เอ้า มาเบิ่งรถ อยากได้แม็กใหม่ยางใหม่เสี่ยยะจัดให้บ่มีปัญหา ออกรถจบ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียวฟรีดาวน์จ้ะ ภายในสวยกริบเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เด้อพี่น้องเด้อนะ รถสวยๆเดิมๆ รับประกันเลย ไม่ติดแก๊ส ไม่เฉี่ยว ไม่ชน ไม่ตำ ไม่ตีลังกามาแน่นอนครับ เดี๋ยวดูท้ายนะครับ ตัวนี้เป็น 1.5e Auto 2016 นะ เดี๋ยวดูท้ายก่อน 2016 นะครับ มาดูท้าย รถรับประกันเลยไม่เคยติดแก๊สครับ น็อตเดิม ท้ายไม่เคยชนนะ มาเบิ้งดากครับบล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไรอยู่ครบ ยางอะไรยังไม่เคยลงดินเลย โอ้โห ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีทั่วไทยครับ เสี่ยยะจัดให้จ้า มาเบิ้งเลขไมล์ เลขไมล์40,000โลเด้อพี่น้อง กุญแจรีโมท มีกุญแจสำรองให้อีก2ดอกจ้ะ เกียร์ออโต้ได้ตัว 1.5e ออโต้นะ น็อตเดิมหมด ร่องแก้มซ้ายขวา ฝากระโปรงเดิมหมด ซื้อได้ทุกอาชีพ ออกรถจบ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียว ราคาเงินสด 319,000 บาท เอาส่วนลดไปอีก 20,000 เหลือ 299,000 ฟรีดาวน์ สุดยอดไหม ห้องเครื่องเดิมๆครับ เครื่องตัวใหม่ด้วย ดูโอ VVTi นะครับ น็อตเดิม ร่องแก้มเดิม ฝากระโปรงเดิม สติกเกอร์มอกอยู่ครบ ออกรถจบ0 บาท อ้าว เสี่ยยะจัดให้อีกแล้ว ผู้ใดสนใจรถเก๋งราคาถูกๆ 5,000 ตลอดสัญญา ได้เครื่องยนต์ตัวใหม่ ได้เก๋งวีออสเครื่อง 1.5 ขับเร็วแรงประหยัดน้ำมัน ฟรีดาวน์แชร์ไปพี่น้อง แจ๋ว